1 2 3ช้อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับมื้อนี้กับบ่าวโชคมาสวนคือเก่านะครับช่วงเช้านี่ก็จะ ทำการเฮ็ดฮอร์โมนนะครับพี่น้องในการ ดูแล ผักต่างๆนะครับ ก็จะเป็นหอมแบงแล้วก็ผักบุ้งนะครับ ก็จะเป็นฮอร์โมนจากน้ำซาวข้าวนะครับ พี่น้องก็ ติดตามรับชมนะครับมื้อนี้ผมจะเฮ็ด อยู่2วิธีนะครับ2วิธีนี่ก็คือเฮ็ดเป็นฮอร์โมนนะครับไว้ใส่ อาจจะหมักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นจุลินทรีย์น้ำเซาเขานะครับ แบบเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ สามารถลดได้เลยนะครับ พี่น้องก็เฮ็ดอยู่2แบบนะครับติดตามรับชมครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ พี่น้อง อันนี้ครับน้ำเซาเขาก็ เตรียมมาแต่บ้านแล้วนะครับ ผมก็กรอกมาแบบพอดีพอดีนะครับ พี่น้อง ประมาณนี้ครับ ครับมีขวดเล็กอีกนะครับ ขวดเล็ก ตัวนี้เอาไว้สำหรับ ผสมแล้วก็ลดเลยนะครับ ตัวน้อย แล้วก็จะมีน้ำตาลนะครับ พี่น้องน้ำตาลทรายแดง แล้วก็นมเปรี้ยวครับ นมเปรี้ยว ครับแล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ จะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับบ่จำเป็นต้องเป็น ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผงชูรสนะครับพี่น้องผงชูรส ตัวนี้ก็เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ ว่าเอามาใส่อย่างนะครับ ครับก่อนอื่นก็ เดี๋ยวจะเฮ็ด ฮอร์โมนก่อนนะครับ อาจจะประมาณนี้ครับเฮ็ด2ขวดเลยครับพร้อมกันเลย นะครับ ครับผมอันดับแรกใส่น้ำตาลครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลก่อนเลย3ช้อนนะครับ 1 2 3ช้อนครับ เฮ็ดไป2ขวดเลยครับเทื่อเดียว โอเค ครับ <coughs> หลังจากนั้นก็นมเปรี้ยวครับพี่น้อง นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวกับแบ่งเครื่องกันนะครับ ลืมเขย่านะครับ โอเค ครึ่ง ครับก็น้ำตาล3ช้อนแล้วก็นมนะครับใส่เรียบร้อยแล้วก็ ใส่น้ำซาวเขานะครับเอาแค่นี้พอเด้อพี่น้องเด้อให้มีพื้นที่นะครับ ครับผมก็น่าจะ ซอยผักเฮา งามขึ้นนะครับ แตกแขนงดีครับพี่น้องแตกแขนงดีโตเร็วแข็งแรงนะครับ ฮอร์โมนประมาณนี้ครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับผมก็เฮ็ดง่ายครับสำหรับฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะครับ ตัวนี้จะเก็บไว้ ประมาณ7 มื้อนะครับหรือว่า15 มื้อเดือนหนึงก็แล้วแต่นะครับพี่น้องแล้วแต่เฮา <coughs> แล้วแต่เฮาจะใส่ตอนไหนนะครับ แต่ว่า7 มื้อมักได้7 มื้อนะครับยังต่ำ เขย่าให้เข้ากันนะครับ เขย่าให้น้ำตาลเข้ากันดีครับ โอเค เสร็จไปแล้วหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ คือเขาครับเขย่า ครับเอามาฉีดนะครับ เอามาฉีดหรือลดก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าฮอร์โมนนี่จะผสมน้ำ เวลาใส่นะครับผสมน้ำบัวรดน้ำนะครับ10 ลิตร ใส่น้ำ10 ลิตรแล้วก็ใส่1ช้อนนะครับใส่ตัวนี้1ช้อนหรือ2ช้อนก็ได้ครับ ตามใจเขานะครับ สามารถลดได้แล้วก็ฉีดได้นะครับฉีดได้กับแบบเดียวกันนะครับ จะลดหรือจะฉีดก็ได้ครับพี่น้อง โอเค เรียบร้อยครับ ปิดเบาๆธรรมดาไม่ต้องแน่น เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็น ฮอร์โมน น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้อง ครับต่อไปผมก็จะเฮ็ด เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับแบบว่าเรา สามารถเอาลดเลยนะครับพี่น้องทำเสร็จปุ๊บลดเลยนะครับไม่ต้องหมัก ครับอุปกรณ์ในการใส่นะครับตัวนี้จะเป็นน้ำ10 ลิตรน้ำ10 ลิตรนะครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับ มันจะมีวิตามินหลายๆอย่างนะครับพี่น้อง ใส่เอาเฮียครับ <laughs> ใส่ช้อนหนึ่งครับพี่น้อง1ช้อน ซื้อมากินกันเลยคิดได้นะครับเอามาใส่นี่แหละครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นผงชูรสนะครับกับแบ่งมาจากคั่วนะครับ กับแบ่งมาจากคั่วครับพี่น้อง ก็ใส่ประมาณนี้ครับ ครึ่งช้อน โอเคครับ ก็ถ้ามีนมก็ใส่นมได้นะครับถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องแล้วก็ น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้องอย่าลืม นะครับ ผมก็จะเติมน้ำซาวเข้าไปนะครับพี่น้อง ครับผม ใส่ไปเบิร์ดนะครับมีเอ็มลอย มีเครื่องดื่มบำรุงกำลังนะครับแล้วก็ผงชูรสแล้วก็น้ำซาวข้าวนะครับ ส่วนจุลินทรีย์นะครับ ผมใส่เฮ็ดตัวนี้ไปเบิดแล้วนะครับบ่มีผมก็จะใส่ จุลินทรีย์ EM ใส่นะครับพี่น้อง ครับตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์ EM นะครับจุลินทรีย์ EM เท่ากับใส่ได้นะครับพี่น้อง ครับใส่ไปเลย ใส่จาก2ซ้อนนะครับ โอเคครับ จากนั้นก็คนเข้ากันนะครับพี่น้อง คนน้ำให้เข้ากันครับ ครับจากนั้นก็เอาไปลดเลยครับผม สามารถเอาไปลดผักได้เลยนะครับพี่น้อง ครับใส่ลดเลยครับผม ลดไปเลยนะครับ นะครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับพี่น้อง ลดได้เลยนะครับไม่ต้องหมักไม่ต้องรอนะครับพี่น้อง สูตรนี้ใส่สำหรับรดนะครับ สูตรนี้คือเป็นสูตรหมักฮอร์โมนนะครับเป็นฮอร์โมนนี่คือเอาไว้ ถ้าผสมน้ำแล้วก็ อาจจะเป็นทางปุ๋ยนะครับแล้วก็ ปล่อยซึมเข้าไปตอนที่เขาให้น้ำนะครับอนาคตก็จะเฮ็ดแบบนั้นนะครับ อนาคตก็จะมีทางปุ๋ยนะครับแล้วก็เวลาเขาให้น้ำเขาก็จะปล่อยพันธุ์ซึมเข้าไปในน้ำเลยนะครับ ครับผมก็จะประมาณนี้ครับ ค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้องเบิ่งไปสังเกตไปนะครับ ดินในสวนก็บ่ค่อยดีนะครับพี่น้องก็ลองปลูกเบิ่งครับ ถ้าบ่ปลูก ก็บ่รู้นะครับว่าเป็นจังใดนะครับเขาก็แก้ไขปัญหาไปนะครับ แก้ไขปัญหาบำรุงดินไปยิ่งปลูก เริ่มปลูกปุ๊บก็เดี๋ยวนั้นโดนๆไปนะครับดินเพิ่นก็จะดีขึ้นนะครับ มีปุ๋ยนะครับ ในช่วงที่เขาปลูกก็จะมีปุ๋ยอยู่แปลงนะครับ ครับผมก็เฮ็ดแบบเดียวกันละครับพี่น้องเอาใส่ละ ก็เฮ็ดแบบเดียวกันครับตอนแรกละครับ คนให้เข้ากันนะครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามรับชมให้กำลังแรงใจนะครับ ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแฮงครับผมแล้วก็บ่เจ็บบ่จนสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ